สวัสดีวันเด็กค่ะ วันเด็กปีนี้ใครไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างคะ ในทุกๆปีก่อนถึงวันเด็ก ก็จะมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาถามว่า ปีนี้เลี้ยงเครปไหมเลี้ยงเครปไหม ในเมื่อเด็กๆขอมาก็จัดไปเลยจ้ะ ปีที่แล้วเรามีแค่2 ปีนี้จัดไปเลยจ้ะ 3 เตาจุกๆ เด็กๆจะได้ไม่ต้องรอนาน นี่ก็คือกระทะแรกแผ่นแรกของวันนี้ เราเริ่มแจกกันตั้งแต่ประมาณบ่ายสอง นี่ก็เป็นในส่วนของไส้หวานค่ะ มีทั้งช็อกโกแลต เม็ดสี นมเนย เยอะแยะมากมาย แผ่นแรกก็จะติดกระทะหน่อย เพราะว่ากระทะใบนี้เป็นใบที่ยืมเขามา เขาไม่ได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่รสชาติความอร่อย รับประกันยังเหมือนเดิมค่ะ
แม่ค้าว่าไงคะแม่ค้าแม่ค้าว่ายังไงคะ ทำอยู่ค่ะ ทำอยู่ค่ะ อย่ารีบค่ะ ลืมหมดแล้ว
นี่พี่ที่ยุบมาใส่นี่พี่ที่ อะไรอ่ะไอ้นั่นมักเบโล
แจกแจก
ในส่วนของมือหมุน น้องจิ๊บคนสวยก็มาหมุนให้ทุกปีเลยปีละครั้ง อาจจะดูเก๊ๆกังๆบ้าง แต่นางก็มาด้วยใจล้วนๆเลยค่ะ มือหนักมาก ใส่ไส้เยอะมาก แล้วก็น่ากินมาก ต้องขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วยกันหมุน ไม่งั้นไม่ทันแน่ๆ ขอบคุณนะคะ ส่วนกระทะนี้แม่ค้าตัวจริงค่ะ หมุนทุกวันขายทุกวัน แต่วันไหนที่มีภารกิจก็ไม่ได้ขาย ใครอยากกินก็ตามมาซื้อกินที่หน้าบ้านได้นะคะ กินร้อนๆ กรอบอร่อยมากๆ
สวยงาม
วันนี้หมุนกันมันแบบนันสต็อปมาก ไส้ที่ขายดี ขายดีทุกไส้เลยค่ะ ทั้งไส้หวาน ไส้คาว น้ำพริกเผา ไก่หยองปูอัดไส้กรอก ปลาเส้นทาโร่ ขายดีทุกไส้เลยค่ะ ไส้หวานก็มี สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต บลูเบอร์รี่ มัชเมลโล่ คอนเฟก เนยนม เยลลี่ ไข่มุก โอวัลติน ไข่ไก่ก็มีค่ะ
เออ
คุณป้าเสื้อเขียวชื่อยายใจค่ะ ช่วยทุกอย่างเลย ตั้งแต่ไปซื้อของเตรียมของ
มารีน่ากินไส้อะไรลูก
จัดของ
กินไส้
ขอบคุณนะคะ
อะไรคะ ไส้สตรอเบอรี่ อันนี้ไส้อะไร
ใส่ไข่ด้วย
ไส้อะไรครับ ฮะ
อันแรกเอาไก่หยองกับ ไส้กรอก
ไก่หยองไส้กรอก คนนี้ไส้อะไรอ่ะ คนนี้ไส้อะไรอ่ะ ฮะ คนนี้ไส้อะไร
ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่าน
ขอบคุณนะคะ
ร่วมสมทบทุนในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ บางคนก็ชอบแบบกรอบ บางคนก็ชอบแบบนิ่ม อันนี้ก็ตามอัธยาศัยเลยค่ะ หมุนกันจนมืดจนค่ำ เด็กๆก็ยังมากันไม่ขาดสาย บางคนก็เบิ้ลสองเบิ้ลสาม บางคนก็พาไปฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อฝากแม่ที่บ้านด้วย เราก็จัดให้เลยค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อาจจะ
ดิฉันก็ร่วมไปแจมกับเขาด้วยเหมือนกัน เพราะว่าแม่ค้าตัวจริงเขาต้อง ขอตัวไปทำกับข้าวแป๊บหนึ่งค่ะ เอาจริงๆลีลาการหมุน ก็ใช้ได้อยู่นะ หน้าตาก็ออกมาสวยงามใช้ได้ค่ะ ระหว่างนี้ก็ดูลีลาการหมุนของพวกเราไปเรื่อยๆก่อนนะคะ มีใครชอบกินไส้ไหนกันบ้าง เม้นมาบอกกันได้ค่ะ เป็นเหมือนกันบ้างไหมคะ เวลาเราชอบกินอะไรมากๆ เราก็อยากจะมาทำกินเอง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ขนมเครปเป็นขนมที่เราชอบกินมาก มากจนต้องมาหัดทำกินเอง เพราะอะไร เพราะว่าเราอยากจะใส่ไส้อะไรก็เราก็ใส่ อยากจะใส่แค่ไหน เยอะขนาดไหน เราก็ใส่ และอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านขายเครปนี่แหละค่ะ
ใส่เดียว เอาไก่ยองพริกเผาแล้ว ไอ้ มีอะไรอีก
<laughs>
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ร่วมทุนทุกท่านในครั้งนี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้งานออกมาได้ขนาดนี้ แล้วปีหน้าพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วนะคะ
จ
หมดแล้ว
จบงานนะคะ
บงานค่ะ
หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
จบงานค่ะ
ไอ้นี่เหลืออยู่ เหลือไว้ใช้วัน
แก๊สก็ไม่เหลือจ้า
แก๊ สก็หมดจ้ะแก๊สก็เกลี้ยงเลย
เจ๊ถังหนึ่งหมดเลยนะจ๊ะ
แก๊สหมดเกลี้ยงเลยแก๊สหมดเกลี้ยง
แก๊สก็ไม่เหลือนะคะ ทุกอย่างเกลี้ยงกริบค่ะ
เหลือแต่ซาก
หมดเลยค่ะทุกอย่างแวว
บ๊ายบาย
เวลวะ
บ๊ายบาย
วับ ขอบคุณผู้สมทบทุนทุกๆคนนะคะ
โอเค
ที่ทำให้งานบุญวันนี้สำเร็จรุ่งเรืองไปได้ด้วยดีอัลฮัมดุลิลละห์
ล้างหมดเลยเนี่ยเฮ้ยเก็บล้างเลยนะเนี่ย